คนที่เกิดราศีลัคนาราศีมิถุนครับประจำช่วงเดือนสิงหาคมครับถือว่าช่วงนี้นะฮะอารมณ์ของคุณนั้นนะฮะมีหลากหลายอารมณ์นะฮะในร่างเดียวกันครับจังหวะตอนนี้อาจจะแปลว่ามีความสับสนอะไรบางอย่างบางประการนะฮะถ้าทายในมุมที่ไม่ดีนะฮะแต่ถ้าทายในมุมที่ดีเนี่ยอาจจะแปลว่าจังหวะตอนนี้ครับมีความคิดนะไหลเข้ามาในสมองนะครับมีมุมที่อยากจะทำนู่นทำนี่ทำนั่นเยอะแยะมากมายนะฮะนะอยากจะไปดูหนังชมปะการังนะฮะอยากที่จะไปตีกอล์ฟอยากจะทำงงทำงานนะฮะอยากจะไปท่องเที่ยวมันมีหลายอย่างเนี่ยประเดประดังเข้ามาในสมองของคุณในช่วงปัจจุบันนี้นะฮะก็ทายในมุมดีก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะครับแต่คราวนี้ครับในสิ่งสำคัญที่สุดครับดาวประจำตัวของท่านนะฮะของคนที่เกิดราศีลัคนาราศีมิถุนนั้นคือดาวพุธนะฮะโหราศาสตร์ไทยบอกว่าเจรจาอ่อนหวานให้ทายดาวพุธ และดาวดวงนี้มีตำแหน่งมั่นคงในขณะนี้เพราะฉะนั้นแปลว่าการติดต่อการสื่อสารนะฮะการเจ เจรจาอะไรต่างๆนะครับเข้ารูปเข้ารอยกับตัวคุณเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะไปเจาะลึกเรื่องของการงานนะฮะช่วงนี้ มีนัดหมายอะไรหรือไม่มีนัดหมายต้องรีบมานัดหมายในช่วงนี้นะครับเพราะว่าการติดต่อเรื่องของธุรกิจนะครับจะมีมุมที่จะมีประสิทธิภาพประสิทธิผลดีมากเป็นที่สุดในช่วงปัจจุบันนี้ครับก่อเกิดในเรื่องของความมั่นคงให้กับชีวิตของครัวตัวคุณเองนะครับและที่สำคัญที่สุดครับดาวพุธนั้นนะฮะยังเป็นดาวตัวแทนเรื่องของอะไรการติดต่อการเจรจานะเซลล์พวกนี้นะครับนะดีมากๆครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณนั้นนะเป็นคนค้าขายอยู่ค้าขายออฟไลน์ก็ตามทีค้าขายออนไลน์ก็ช่างนะครับจังหวะตอนนี้เนี่ยมีมุมของความโดดเด่นนะฮะเป็นที่สุดนะครับนะใครที่ทำงานฟรีแลนซ์นะฮะมนุษย์นะฮะที่ต้องกินค่าคอมมิชชั่นตรงจุดนี้ดีนะครับหรือแม้แต่เจ้าของกิจการส่วนตัวอยากที่จะขยับขยายอะไรก็ตามทีก็สามารถที่จะทำได้ในช่วงปัจจุบันนี้นะครับส่วนเรื่องของการเงินนะครับจังหวะตอนนี้ครับเรื่องที่มาของรายได้นะจากการทำมาหากินครับก่อเกิดในเรื่องเกี่ยวข้องกับเม็ดเงินครับที่มันอะไรคุ้มค่านะฮะเข้ามาในช่วงปัจจุบันนี้ครับนะเหนื่อยแล้วไม่เสียเปล่านะครับใครที่มีลูกหนี้ในช่วงก่อนหน้านี้ก็สามารถที่จะเก็บเงินจากลูกหนี้ได้ไม่มากก็น้อยในช่วงปัจจุบันนี้เช่นเดียวกันนะครับเรื่องของความรักครับจังหวะตอนนี้เนี่ยนะถ้าคุณนั้นเป็นคนที่โสดอยู่นะฮะคุณมีนะฮะพลังนะมีนะรัศมีนะที่นะฉายแววโดดเด่นณขณะนี้ครับและหลักโหราศาสตร์บอกว่าดาวพุธกับดาวศุกร์อยู่ที่เดียวกันเนี่ยที่ลัคนาราศีเกิดของคุณปุ๊บเนี่ยแปลว่าจังหวะตอนนี้มีเสน่ห์เรื่องของคำพูดการติดต่อการเจรจานะครับนะไม่ได้ด้วยเล่ห์ก็เอาด้วยกลนะเป็นแบบนี้นะครับนะมารยานะความรักนะ นะให้ชายให้ผู้หญิงนะชายตามองเราให้ผู้ผู้ชายชายตามองเราเป็นไปได้หมดในช่วงนี้เพราะฉะนั้นจังหวะตอนนี้เนี่ยมีเสน่ห์เป็นอย่างมากครับชอบใครรักใครนะเดินเข้าไปคุยนะฮะโดดเด่นไปที่สุดในช่วงปัจจุบันนี้ขอนะเอ่อเรื่องของการพูดคุยนะความสัมพันธ์มีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์ได้ในช่วงปัจจุบันนี้ถือว่าโดดเด่นไปที่สุดนะครับส่วน ใครที่มีคู่อยู่แล้วนะฮะ อาจจะเป็นข้อดีหรือข้อเสียของแต่ละท่านไม่รู้แต่หมายถึงว่าถ้าใครมีคู่หรือมีแฟนอยู่แล้วช่วงนี้แฟนคุณจะรักคุณมากๆนะ ประกบตามตัวนะจนคุณนั้นรำคาญได้เลยนะฮะไม่รู้ว่าเป็นผลดีผลเสียนะฮะแต่ก็มีคำทำนายแบบนี้เกิดขึ้นในช่วงปัจจุบันนี้นะครับเอาละฮะนี่คือส่วนของคำพยากรณ์นะครับอยากรู้เรื่องราวเกี่ยวกับดวงของท่านเองเป็นการส่วนตัวนะฮะนัดหมายอาจารย์ผู้ได้ที่ แอส ไซ ครับ horomaster มีคำตอบแบบการันตีอย่างแน่นอนครับ